สวัสดีครับคอลูกหนังทุกท่านฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คอลูกหนัง-Football FC นะครับกลับมาเจอกันวันนี้เราจะมาคุยประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะหรือว่าไก่เดือยทองหลังจากที่พวกเขานะฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็พลาดท่าเสียทีนะเจอแมนยูถล่มเละไป0-3นะฮะ ชัยชนะของแมนยูในรอบนี้ก็แน่นอนว่าต่ออายุเก้าอี้ของโซชาเนี่ยออกไปเรียกว่าอีกเฮือกใหญ่ๆเลยทีเดียวนะฮะแต่ตรงกันข้ามครับความพ่ายแพ้ความปราชัยของสเปอร์ในรอบนี้ตัดสินอนาคตของกุนซือของทีมนั่นก็คือนูโน่ไปเรียบร้อยนะฮะ หลังจากที่พ่ายแพ้ไปตั้งแต่ช่วงวันแรกๆนะครับก็ข่าวลือความจริงข่าวลือมันมีก่อนนั้นนะว่าอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อคือความจริงเนี่ยจากที่เราทราบกันดีนะว่าอนาคตของสองกุนซือทั้งโซชาทั้งนูโน่เนี่ยก็พอๆกันแหละ เหมือนเจียนอยู่เจียนไปนะฮะดังนั้นนัดนี้มันจึงเป็นอะไรที่จะต้องอาจจะตัดสินบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าถ้าเกิดว่าแมนยูพลาดนี่อาจจะเป็นทางโซชานะครับที่ปลิวจริงๆแต่กลายเป็นว่าโซชารอดตัวไปคราวนี้ก็นูโน่นะครับประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าแยกทางกันไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับกุนซือหนวดงามคนนี้หนวดงามไหม <laughs> นะ ก็ถือว่าเป็นการร่วมงานกันยังไม่ได้นานสักเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะฮะแต่แน่นอนว่าบอร์ดผู้บริหารของสเปอร์เองเขาก็ ไม่อาจจะทนอยู่ในสภาพแบบนี้ได้นะครับผลงานก็ควรจะดีกว่านี้แต่สเปอร์อย่างที่เห็นนะครับว่าผลงานในช่วง5นัดแรก5นัดหลังสุดเนี่ย ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ แล้วกับการที่มาแพ้แมนยูนะครับถึงถิ่นเนี่ยถึง0-3มันก็ไม่ใช่ธรรมดาแมนยูอาจจะเป็นทีมที่แบบว่าชื่อเสียงเรียงนามนี่ใหญ่โตนะฮะ แต่ทุกคนก็เห็นฟอร์มของแมนยูใช่ไหมว่าก่อนหน้านี้แมนยูก็กระท่อนกระแท่นมาตลอดไงแพ้ลิเวอร์พูลถึง0-0 ต่อ 5นั่นน่ะใช่ไหมฮะ ดังนั้นมาเจอกับสเปอร์มันก็ไม่น่าจะโดนขาดไปขนาดนี้แล้วเล่นในบ้านด้วย พอมาถึงตรงนี้พวกก็กลายเป็นว่าบอร์ดบริหารก็ร้อนเป็นไฟเลยนะครับเรียกเข้าประชุมถกกันใหญ่สุดท้ายก็เรียบร้อยตามคาดนะฮะก็ เสร็จสิ้นกันไปแต่ประเด็นหลักที่มันน่าสนใจจริงๆในวันนี้ที่อยากจะคุยอยากจะแชร์อยากจะ ขอความคิดเห็นอย่างเพื่อนๆว่ารู้สึกยังไงกันบ้างนี่ก็คือเป็นในส่วนของผู้ที่จะมาใหม่ฮะ อันโตนิโอคอนเต้ครับโอ้อะไรจะเนื้อหอมขนาดนั้น รายชื่อของกุนซือชาวอิตาลีคนนี้เนี่ยโผล่เข้ามาใน แฟนๆแมนยูเนี่ยแทบจะ2สัปดาห์3สัปดาห์มาแล้วนะฮะ เรียกว่าเดี๋ยวก็สื่อเล่นตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยวจะมาบ้างไม่มาตรงนั้นขาดตรงนี้อะไรยังไงกันบ้างเนี่ยสุดท้ายกลายเป็นแมนยูเองก็เพลาๆแล้วสู้ไม่ไหว ผมเองได้วิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าทำไมถึงสู้ไม่ไหวก็คือ คอนเต้อาจจะมีรายละเอียดที่เยอะมากนะครับเกินที่บอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยเขาจะรับได้อย่างเช่น เรื่องของค่าเหนื่อยค่าตัวเรื่องของงบประมาณนะครับที่จะต้องใช้เตรียมจัดนักเตะอีกหรือแม้กระทั่งชุดสตาฟอะไรต่างๆเนี่ยต้องรื้อจะต้องโละออกให้หมดเลยนะฮะแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็เรื่องของการทำงานเขาไม่ต้องการที่จะให้บอร์ดมาแทรกแซงอะไรมากมายเนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่ แมนยูเขาไม่ไหวก็เลยเพลาๆไปแต่กลายเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ เรียกว่ารับข้อเสนอตรงนี้ได้นะฮะ คือมีการเจรจามีการคุยกันแล้วครับแต่ตอนนี้อยู่ในช่วงของการตกลงเรื่องของตัวเลข แต่ในส่วนของเงื่อนไขทุกสิ่งอย่างที่คอนเต้ว่ามานี่สเปอร์เขารับได้หมดแล้ว หลายคนอาจจะแอบหมั่นไส้นะครับแหม จริงๆคอนเต้น่าจะมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีนูโน่แล้วนะฮะ แต่ตอนนั้นเข้าใจว่าอาจจะรับข้อเสนอไม่ได้หรือแม้กระทั่ง เรื่องของเงินของงบประมาณนี่แหละ ก็เลยอาจจะยังเหนียวๆอยู่นะฮะแต่พอ ผลงานมาในแบบนี้มันไม่ไหวฮะ มันไม่ไหว คือหลายๆหลายทีมเขาเปลี่ยนแปลงนะฮะอย่างนิวคาสเซิลเราได้เห็นใช่ไหมล่ะ นิวคาสเซิลเองก็ถึงแม้จะเปลี่ยนแปลงเงินหนาก็จริงนะจากเจ้าของรายใหม่เนี่ยแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะแบบว่ามีความชัดเจนเรื่องของตัวกุนซือเนี่ย ก็เลยทำให้ฟอร์มก็ดิ่งลงไปเรื่อยๆดังนั้นสเปอร์จะไม่รอฮะจะต้องรีบครับ จะต้องรีบ ดังนั้นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ในหลายคนนะครับของต่างประเทศเนี่ยก็ฟันธงมาตรงกันเป๊ะนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างสเปอร์ยอมหมดแล้ว คุณจะมีอำนาจในการที่จะแบบว่าสร้างทีมคุณจะได้นักเตะคนไหนเนี่ยคุณมีโอกาสนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะครับเรื่องของ งบประมาณในการเตรียมในการอะไรก็แล้วแต่มีให้นะฮะแต่เรื่องของค่าเหนื่อยค่าตัวที่มันจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยอันนี้อยู่ในระหว่างนี้หรือในช่วงที่ผมกำลังคุยกำลังโม้อยู่เนี่ยอาจจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูหน้าจอมาจะชั่วโมงหนึ่งแล้วอะนะดังนั้นใครที่ได้ข่าวอะไรมาก็เอามาแปะเอามาเล่าให้ฟังกันหน่อยถาม FC ของสเปอร์หน่อยดิฮะน่าจะมีอยู่บ้างล่ะถูกป่ะหรือไม่ใช่ FC ส่งสเปอร์ก็ไม่เป็นไรเนี่ย ดีไหมฮะกับการเปลี่ยนแปลงในแบบนี้ ดีหรือเปล่า มันก็ต้องดีมันก็ต้องดีแหละถ้าเป็นระดับคอนเต้ถูกป่ะ เรื่องความของโปรไฟล์ชื่อเสียงต่างๆไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรมากมายและที่สำคัญก็คือ นี่คือถิ่นเก่าของเขาฮะในพรีเมียร์ลีกเนี่ย เขาเคยมาสร้างความยิ่งใหญ่เรียบร้อยแล้วนะฮะดังนั้นถ้าเกิดว่าเขามาแล้วถ้าเขาสามารถสร้างความยิ่งใหญ่ได้อีกทีมนึงเนี่ยมันโอ้โหนะ ขนาดว่าแค่ตรงนี้เนี่ยก็ยังหลายๆทีมก็ยังเป็นข่าวอยู่นะฮะกับเขาเนี่ย นั่นก็คือเป็นโปรไฟล์ที่ดีนะครับที่หลายๆทีมก็สนใจ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องดีของคนที่เป็นแฟน FC ปีศาจแดงหรือเปล่านะฮะ หรือไม่ก็คนที่เป็น FC ของโอเลกุน่าโซชาไม่น่าจะมีคนอื่นเข้ามาดังนั้นหรืออาจจะมีก็ คือคู่แข่งน้อยลงไปอะ <laughs> ถ้าเกิดว่าดีลนี้สำเร็จขึ้นมาจริงๆคู่แข่งน้อยลงไปแต่ ถ้ามาสเปอร์แล้วทำผลงานได้ดีนะฮะเอาแมนยูจะไม่เสียดายเหรอมันก็จะมีประเด็นนี้แหละผมเข้าใจว่า FC ในบ้านเราเนี่ยที่อื่นผมไม่แน่ใจนะแต่ในบ้านเราเนี่ยกระแสคอนเต้เนี่ยผมว่าเยอะมากฮะผมว่าน่าจะเยอะกว่าซีดานเสียด้วยซ้ำนะครับว่า FC ปีศาจแดงอยากจะได้คอนเต้ แต่ก็มันเป็นเรื่องของบอร์ดผู้บริหารใช่ไหมฮะเรื่องของเจ้าของเงินเจ้าของงบประมาณเขา ถ้าเขามองว่ามันจะทำงานแล้วมันไปกัน ได้ยากได้อะไรเนี่ย เขาก็อาจจะโอเคนะฮะก็คือไม่กล้าที่จะเสี่ยงตรงนั้นแต่ท็อตแนมฮอสเปอร์ไม่ได้ฮะความสำเร็จมันรอไม่ได้ จะต้องรีบแล้วการที่เอาคอนเต้มาเนี่ยก็คือคนที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกนะครับ สร้างความยิ่งใหญ่ที่นี่มาก่อนแล้วเนี่ยมันไม่ต้องมาเริ่มต้นอะไรมากมายหรอก ก็รอลุ้นนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็คือเราจะได้เห็นถ้ามาจริงเนี่ยผมว่าเดี๋ยวนัดหน้านัดต่อไปได้เห็นแน่ๆนะครับไม่ได้รอนานหรอกเพราะว่าเขาก็แยกทางกันชัดเจนแล้วกับทางนูโน่ไง อันนั้นคอนเต้เข้ามาเพื่อประสานต่อไปเลยนะครับรอดูซิว่าในตอนนี้เกมก็ยังคงเหลือระยะเวลายาวนานอยู่นะฮะทุกคนผ่านไปแค่9เกมเองเนี่ย ผมว่าถ้าเปลี่ยนตอนนี้ก็ถือว่าดีนะฮะยังทันอยู่ยังไม่ได้ว่าเสียหายอะไรมากมายหรอกยังพอที่จะ กลับเนื้อกลับตัวได้อยู่ แต่ถ้าไปเปลี่ยนในช่วงที่เรียกว่าเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ช่วงกลางแล้วเนี่ย อันนี้มันถ้าเกิดคะแนนมันทิ้งอะไรกันไปเยอะเนี่ยมันจะลำบากฮะเอาก็ถ้าเป็นจริงนะคอนเต้มาจริงก็ขอแสดงความยินดีกับไก่ดีทองด้วยแล้วกันนะครับหวังว่าคงจะผลงานได้ดีขึ้นเดี๋ยวจะมาจริงไม่มาจริงยังไงเดี๋ยวรอ confirm official หลักก่อนดีกว่านะครับทุกคนวันนี้มีเรื่องมาคุยกับทุกคนเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ